สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro เพลงใครยังไม่มีผัวนะครับ ของบุ๊ค ศุภกาญจน์นะครับ featuring แจ็ค ลูกอีสานนะครับ ก็เป็นผลงานเพลงใหม่นะครับออกมายังได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับออกมาประมาณ1เดือนนะครับ ในท่อน intro นี้นะครับก็จะเป็นเสียงพิณนะครับก็น่าสนใจดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ F minor นะครับ คีย์ F minor นะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเล่นจริงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันทีละโน้ตนะครับช้าๆนะครับ โน้ตแรกนะครับจะอยู่ที่สาย2นะครับที่ช่อง6นะครับ ดีดนะครับ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นนิดหนึ่งครับ นิ้วมือข้างซ้ายนะครับเพื่อให้เสียงมันหยุดนะครับก็จะเป็น นะครับก็จะเป็นดีดหยุดนะครับ แบบนี้นะครับต่อไปนะครับ สาย2ช่องที่6เหมือนเดิมครับ คราวนี้จะไม่ดีดหยุดนะครับจะดีดเป็นโน้ต ค้างนะครับ ก็จะเป็นเล่นรวมกันนะครับช้าๆดีดครั้งแรกจะดีดหยุด ดีดครั้งที่2ดีดค้าง นะครับ ต่อไปนะครับยังอยู่ที่สาย2นะครับต่อไปเล่นที่ช่อง4นะครับ แล้วก็สาย3ช่อง5นะครับ เล่นรวมกันนะครับช้าๆนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสาย2ช่อง4แล้วก็6แล้วก็4แล้วก็6นะครับ เล่นรวมกันนะครับเราก็จะได้ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย2นะครับที่ช่อง6แล้วก็สาย1ช่อง4แล้วก็6แล้วก็กลับมา4แล้วก็ขึ้นมาสาย2ช่อง6แล้วก็4แล้วก็6นะครับ ก็จะเป็น นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นนะครับ นะครับ นะครับจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สาย2ช่อง6แล้วก็4แล้วก็สาย3ช่อง5แล้วก็สาย2ช่อง4แล้วก็6แล้วก็4แล้วก็6นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับช้าๆ นะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย2ช่อง6ครับดีดแล้วก็ยกนิ้วขึ้นนิดหนึ่งนะครับเหมือนเดิมให้เสียงหยุด แบบนี้ แล้วก็ดีดอีกครั้งครับ ที่เดิมนะครับสาย2ช่อง6คราวนี้ค้างเสียงเหมือนเดิมเลยครับเหมือน เริ่มแรกนะครับที่เล่นผ่านมานะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย2นะครับยังอยู่ที่สาย2ช่องที่4ครับ แล้วก็สาย3ช่องที่5แล้วก็3แล้วก็5นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ นะครับทีนี้จะเล่นมาตั้งแต่ต้นนะครับทั้งหมดครับถึงตรงเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย4ครับที่ช่อง3แล้วก็สาย3ช่อง1แล้วก็3แล้วก็สาย2ช่อง1แล้วก็สาย3ช่อง3แล้วก็กลับมาที่สาย2ช่อง1นะครับก็จะเป็น นะครับมา ท่อนต่อไปนะครับ สาย2ช่อง4แล้วก็1แล้วก็4แล้วก็สาย1ช่อง1นะครับก็จะเป็น ต่อไปนะครับสาย2ช่อง4แล้วก็ ช่อง1แล้วก็สาย3ช่อง3นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สาย1ช่องที่6แล้วก็8แล้วก็6แล้วก็สาย2ช่อง9แล้วก็สาย1ช่อง6แล้วก็8แล้วก็จบที่6สาย1นะครับก็จะเป็น นะครับแล้วก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับท่อน intro เพลงใครยังไม่มีผัวนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเล่นได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อ ที่ผมจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆครั้งต่อไปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับมีอะไรดีๆมาฝากรอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ